เปื้อนหมดแล้วเนี่ยลูก นี่ มามัม อร่อยไหมอร่อยไหม อย่า นี่ไง มีประโยชน์ลูกกินเข้าไป นอนลงไป ของดีๆมีประโยชน์ไม่ค่อยจะกิน อ้าว อะ นอนดีๆลูกนอนดีๆมันเลอะหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อย่าพ่นออกมา เปื้อนหมดแล้วลูกเนี่ย ติดรสชาติแล้วเนี่ย อย่า เนี่ยนี่ก็มีกล้วยนี่ไงนี่กล้วยเนี่ยกล้วย กล้วยกล้วย กินกล้วยก่อนกินกล้วยกินกล้วย กล้วยกล้วย โอ้ไม่ป้อนแล้วไม่ป้อนแล้วไม่ป้อนแล้ว